ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กไปแล้วแม่ไอ้ติ๊ก ไม่ยอม
แต่ของที่รถเลยค่ะ แต่ของที่รถเลยค่ะ แต่ของสาวๆที่รถเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวถ่ายเอง อ่ะหนูมันจะค้าง อ่ะหนูมัน หนูอย่างนี้ค้างไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปขอให้
น้องนุชอย่างนี้ค้างไหม
ถ้ามันแดงอยู่ไม่ค้าง ไปเลยรู้จักใครลากมาเลยรู้จักใครลากลงมาเลย อะไรเนี่ยยายหมู
นี่ ปวด แต่ไก่มันอยากเดินออกกำลังกาย
เออ
บ้านไกลหรือเปล่า
ไม่ไกลไม่ไกล
เออ
นี่ มือมือดูดูซะก่อนกูต้อนเลยต้อนเลยวิว อ้าวอ้าวเขามาสนุกด้วยใหญ่แล้ว นลังนลังนลัง แกเป็นนางรำเก่า เอาแต่ละวันเตี้ยลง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 เอาเตี้ย อ้าวสารวันเตี้ยลงหน่อยแล้ว อ้าวสารวันเตี้ยลง อาสารวันลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย
ตายเว้ยช่างมันโมนแน่ เอาเลยได้มันบ่ม่วนก็ฮบก่อน ก่อนโลก เอาม่วนม่วน เอาโลกได้เอาพอเถอะพอทำบ่ม่วน เอาม่วนม่วนเถอะแม่ เอาม่วนม่วน
เอาเอา
โมนว่าจะ
มาพอแล้ว นักไก่ขออีกนิดนึงเมื่อกี้อีกนิดนึง